ค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊วานะคะเมื่อนี้เราจะไปหาลูกหมีมีกันนะคะ ว่าลูกหมีมีฝันค่ะ โอ้ย ค่ะเมื่อนี้แขกคุณลูกคนโบราณนะคะบ่ค่อยมีคนปานใดค่ะ สงสัยบ้ายแล้วเนาะเพิ่นก็เลยสิอันนั้นแหละ
ก็ยังไม่ชัวร์หรอก
เออเอออืม
อยู่หลังมอไซค์อีกคนนึงแต่เราแต่แฟนบอกว่าไม่มีแต่เราน่ะเห็น
อ๋อ ค่ะ
ในฝันน่ะแต่เป็นผู้ชาย
อ๋อ
แต่กับพวกคุณน่ะไม่เคยเห็นหน้าคนเนี่ย
อืม
แต่ว่าไปดูในตำราโบราณน่ะมันก็จะเป็น เจ็ดสี่ หกสี่
อืม
แล้วก็เก้าห้า
ค่ะ ค่ะลูก
มันก็เลยกลายเป็นแบบ ตรงหวยที่เราชอบพอดีเลยแต่ว่ากะว่าจะสรุปหวยอยู่น่าจะสรุปหวยน่าจะวันพรุ่งนี้แหละเมื่อพรุ่งนี้ก็มื้อลืน
ค่ะลูก ค่ะ
รอแบบฝันช่วยๆทีนึงก่อน
อ๋อ อืมอันนี้ฝันเมื่อคืนนี้เหรอลูก
อันนี้ฝันเมื่อคืน
อืม
มันตรงมันตรงกับ ยืนฉี่พอดี
ค่ะ
ฝันว่าตัวเองไปฉี่ในห้องน้ำแต่ฉี่นานมาก
ค่ะ
ฉี่นานแบบ
อ๋อ
ในฝันอ่ะแต่ไม่ฉี่นะในในที่นอนไม่ฉี่
อ้าว
ฝันว่าตัวเองไปไปปวดฉี่เข้าห้องน้ำที่สองเทียยืนยื่นใช่หละ
อืม
แล้วก็ไปดูในตำรามันก็เป็นเจ็ดสี่แล้วก็หกสี่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นหัวตรงกันกับ
อื ม
กับสองฝันนี้เลย
อ๋อ
ก็เลยหวยหวยงวดนี้สี่มา แต่เชื่อหนูเถอะทุกสำนักจะให้หลักเก้า
อืม อ๋อ
หนูว่าหลักเก้าหลักเก้ามาไหมก็อาจจะมาอาจจะเป็นเก้าห้าเก้าสี่ก็ได้
อืม ค่ะค่ะ
แต่อาจจะรอสรุปอีกทีนึง
แปดมาไหมลูกงวดนี้คิดว่า
แปดหรอเอาจริงๆถ้าว่าแปดกับเจ็ดเจ็ดหน้ามากว่า
เอ้า อ๋อเจ็ดหน้ามากว่าเนาะอ๋อ
เจ็ดหน้ามากว่า
แล้วก็จับตัวใส่ใส่เลยใช่ไหมเจ็ดมาอืม
ใช่
แต่แปดเนี่ยไม่คือบ่ลูก
แปดไม่คือค่ะแม่
อ๋อ
ถ้าแปด ถ้าแปดกับกับเก้าเนี่ยเอาจริงหกเอาหน้ามากว่าเก้าอีกนะ
อืม
เพราะว่าหกมันกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันมันแค่กลับหัวเฉย
ตัวเดียวกันเนาะตัวเดียวกันใช่ใช่กลับเอา
ๆถามว่าเก้ามาไหมยังไง
อืม
ถ้าเก้ามาไหมหรอหนูว่าอ้าวเก้าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ต้องมาอีกเพราะว่าเก้ามันมันรัวเกินไป
เนาะ อืม อื
แต่ก็ไม่แน่อีกแหละเพราะเขาไม่มีตรวจสอบเขามีเรื่องตรวจสอบเกี่ยวกับการออกรางวัลแล้วอ่ะเขาอาจจะแบบเคี่ยว
ม ใช่
กว่าเดิมอาจจะหมุนมากกว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ย
อืม ใช่ใช่
อาจจะหวยงวดเนี้ยรอดูว่ามันจะเพี้ยนหรือเปล่า
อ๋อ
อาจจะไม่ล็อกงวดเนี้ยอาจจะไม่ล็อกแล้ว
เนาะเพราะว่างวด
เพราะว่า
งวดก่อนมันจะจะเนี่ย <laughs> จ้ะ
งวดเนี้ยคนจับผิดเอองวดเนี้ยคนจับผิดเยอะ งวดเนี้ยไม่ล็อกและแต่เวรแต่กรรมจริงๆแล้วแหละงวดเนี้ย
แต่ว่าก็มีตัวอั้นมาแล้วนะคุณลูก
อันก็คงจะหลักเก้าเหมือนเดิมนี่แหละ
ใช่
เพราะว่าคนคิดว่ายังไงเก้าก็ต้องมา
อืม
อย่างน้อยก็เก้าห้าหลักต้องกั้นต้องอั้น
อืม
แต่แล้วหนูลงหวยไปแล้วลงไปตั้งแต่วันที่สอง
ค่ะ
ลงไปตั้งแต่วันที่สองก็น้องเพชรก้าก็ตรงกับหนูเลย
เออหนูลงแต่วันที่สองเลยเนาะตั้งแต่วันที่แม่มาแล้วเนาะตั้งแต่โน่นเนี่ย
ใช่ อืม อย่าหาว่าหนูไปลงตามคนอื่นนะ
แล้วทำไมแบบ ถ้ามันจะตรงมันก็เป็นไปได้นะมันอาจจะได้เหมือนกันนะลูก
ก็หนูบอกแล้วไงหวยหวยมันก็แค่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า
เออ
คือคนมันก็ต้องต้องต้องจับตัวเด่นขึ้นมาอยู่แล้วอ่ะอย่างน้อย่เก้าอ่ะแล้วเก้ามันมีแค่เก้าหนึ่งกับเก้าถึงเก้าศูนย์น่ะ
ใช่ใช ค่ะ
มันไม่มีโอกาสที่จะไม่เหมือนกันเป็นไปไม่ได้หวยอ่ะ
ใช่ลูก
เหมือนลอตเตอรี่แหละมันก็ต้องสองตัวท้ายก็ต้องเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ลูก
แล้วก็สั่งเขาสิเฮ็ดมาเฮ็ดอย่างสั่นน่ะ
เออ
เขาก็เฮ็ดมาหนึ่งหนึ่งก็สิบเอ็ดพอแล้วตัวสั่น
เราก็ทำของเราไปใช่ไหมจะส่วนมัน่จะตรงน่ะไม่รู้หรอก
ใช อืม
มันจะไปตรงกับใครอ่ะ
คุณได้ใครก่อนก็คือคนนั้นแหละ
ค่ะ
หมดแล้วนะคะ
<laughs>
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
อ๋อลูกค้าเยอะจังเลยนะเมมี่
หนูนั่งหายใจ มีเสียงมาผัด
ลูกค้าน่ารักมากเลยอ่ะ สงสารนะเวลาเข้ามาซื้อนะของหมดน่ะลูกใช่ไหมหนูมีมีความรู้สึกอย่างนั้นไหมเพราะว่าแม่น่ะเป็นคนค้าขายเวลาเขามาซื้อโน่นซื้อนี่ของหมดโอ้ยอยากให้เขาได้กินได้อะไร
ที่จริงอ่ะมันอยาก ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะแต่ว่าสิ่งที่เราเตรียมอ่ะมันมันแบบวันต่อวันเราจะพยายามเน้นวันต่อวันเป็นหลัก
อ่ะ อืม ค่ะลูกอืม
เราจะไม่ทำเยอะจนเกินไปเราคิดในแง่สมมติถ้าฝนตกทั้งวันทั้งคืนด้วย
อืมอืมอืม ใช่แล้วของ
มันก็กลายเป็นสองเสียหาย
วัตถุดิบเราต้องให้เนียบตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ มันไม่เหมือนหน้าร้อนอาชาถ้าหน้าร้อนอ่ะถ้าถ้าทุกคนผ่านมาร้านหนูจะเห็นว่ามันเวอร์
อ๋อ อ๋อเหรอลูก
ทุกอย่างจะเวอร์หมด
อ๋อ ค่ะลูก
อย่างผลไม้เนี่ยคือมิดหัว
อืมใช่
ยิ่งกว่าร้านผลไม้อีก
ก็เห็นไหมล่ะมะพร้าวมาวันนั้นอะไรลูกมะพร้าวก็ยังคุมไว้อยู่ข้างล่าง <laughs> ทำไมเยอะจังเลยแม่พรมาโอ้โหตายแล้วจะให้ลูกขายของทำไมมันเยอะจังเลยก็เอาหนูก็อย่าเอาเยอะเหมือนคนคุณลูกสิวะ
ไม่ได้ เยอะ ลงเยอะมันมันขายดีก็จริงแต่กำไรมันไม่ค่อยเยอะ
อื
เพราะแบบสมมติมะพร้าวแก่ๆอย่างเงี้ย
ม แต่แม่มี่ไม่ได้ขายแพงเหมือนคนอื่นเขานะลูกที่แม่ว่านี่
เราน้องเป็นคนติดมันต้องดี
อืม
แล้วเราเราเป็นคนที่ขายมานานแล้วอ่ะเราจะเป็นคนที่เลือกของเป็น
อืมอืมอืม ค่ะลูก
เหมือนทุกคนแหละรักอะไรก็ตามแหละมันจะใส่ใจในตรงนั้นอ่ะ
อืม ค่ะ
เรารักน้ำปั่นมันโอ้ตั้งนานแล้วตั้งแต่หนู
อื ม
ดังเพราะตั้งแต่ขายอยู่ในบ้านไม่ใช่ว่าดังตั้งแต่อยู่ข้างนอกนะดังตั้งนานแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ก่อนเป็นจะเป็นร้านกาแฟสดเล็กๆแต่ pre-order เยอะ
อื
ด้วยที่แบบเราใส่ใจลูกค้า
ม เออ
ถ้ามันไม่ดีไม่ขายไม่เอามาขายเลย
ทำอะไรก็ทำด้วยใจใช่ไหมลูกให้มันกลมกล่อมไปเลยใช่ไหม
ส่วนมากร้านอื่นก็ไม่รู้นะบางทีก็
อืม
เน่าๆก็ใส่แม่งไปเถอะ
ไม่ได้นะเนอะลุงเนาะเออ
เงี้ย คุณอย่าลืมว่าผลไม้มันเน่ามันเสียมันสุกเกินไปกลิ่นมันก็ไม่ใช่แล้วนะ
อืม อื
ไม่ได้
ม อันนี้ต้องต้องรู้เนาะ
ถึงถึงแบบเราไม่กินก็เถอะเราต้องชิม
หนูเก่งมากเลยหนูหนู
ไม่ได้ไม่ได้หนูจะสอนลูกทีมไป คิดว่าเขาไม่เห็นแล้วถ้าสมมติในกรณีเขาเห็นล่ะ
เออ
คุณอาจจะเสียลูกค้าดีๆไปเลยก็ได้
อืม ใช่ใช่
ใจเขาใจเรา
เราต้องเอาใจใส่เนาะลูกเนาะไม่ได้อย่างเงี้ย
ก็อย่างนี้แหละหนูถึงน้อยที่สุดไงที่จะที่จะต้องทิ้งผลไม้เพราะมันไม่พอ
อ่า อืม
เนี่ยแหละต้องใส่ใจถ้าเราใส่ใจลูกค้าก็เยอะ
อืม ค่ะลูก
มันไม่ใช่ว่ามีแค่ร้านหนูร้านเดียวนะ
อืม
ถ้าคนอยู่สมเด็จจะรู้ว่าผลไม้ปั่นเยอะมาก
เหรอลูก
แต่ก่อนที่มี
อืม
pre-order ยิ่งยาวคิวยาวมากเลย
เหรอลูกแล้วหนูไม่รับส่งด้วยหาเด็กมาอยู่สักคนน่ะลูก
มันไม่คุ้มอ่ะแม่มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม
เหรอเวลาที่ทำงานที่อะไรอย่างเงี้ย
คือที่มันไม่คุ้มเพราะว่าอะไรหนึ่งมันต้องเติมเราต้องเติมเป็นคนเติมน้ำมัน
อ๋อ
อ่ะอย่างน้อยน้ำมันอ่ะวันหนึ่งก็ต้องสองร้อย
ค่ะ
แล้วค่าแรงเขาอีกล่ะเขาไม่เอาหรอกสองร้อยสมัยเนี้ยตั้งสามร้อยห้าร้อยแหละ
อืม
แล้วเผื่อเขาเอาไปอัพราคาโดยที่เราไม่รู้ตัวอีกอะ
อืม ค่ะ
เรามีแต่เสียนะหนึ่งละเสียลูกค้าสองละเสียเงิน
อืม อืมมันเป็นอย่างนั้น
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากกินจริงๆคุณโทรมาสั่งแล้วให้คนมาออกมาเอาอันเนี้ยโอเคกว่าเรารับ
อืม
แต่จะให้เราไปส่ง ถามว่าอยากส่งไหมเราก็อยากส่ง
เออ
แต่ก่อนแฟนอยู่อะแฟนก็วิ่งไปส่งให้ได้
เหรอแฟนไปไหนแล้วตอนนี้เหรอลูก
มันก็ เดี๋ยวนี้เขาก็ไปดูสาขาที่ลำปางแม่เมาะ
โอ้โหกลางไกลอ่ะ ป้าด
ไป
ไกลจังอ่ะลูก
ก็ยังคุยปรึกษากันอยู่ว่าสมมติตลาดที่หนูจะลงกันใหม่เนี่ยถ้ามันบูมมันมัน
แล้วมายังไงเที่ยวไปเที่ยวมายังไง
work
อืม
อาจจะแบบ ย้ายมาอยู่ตรงนี้
อืม
ตอนนี้ก็วิ่งหาทำเลเหมือนเดิมแหละหนูก็อยากเปิดเป็นร้านที่มันจริงๆจังๆ
เหรอ อื
แต่คือว่าแหละ
ม
เหมือนที่แม่เห็นแหละมันทำเลมันไม่ค่อยมี
อืม
มันเป็นชุมชนเล็กๆแต่มันเป็นทางผ่านที่จะไปได้ทุกจังหวัด
อืม อืมอืมอืม
มันก็เลยคนเยอะหน่อยนึง
ค่ะลูก
ก็ถือว่าต้องเน้นขาประจำอย่าเน้นขาจรขายของที่ไหนก็ตามเน้นขาประจำอย่าเน้นขาจร
ใช่ ตัวนี้ ตัวนี้เราก็ได้ขายเยอะอยู่นะแม่ว่านะประจำเยอะนะตรงนี้นะ
เยอะ ถามว่าทำไมต้องทำไมไม่เน้นขาจรล่ะมิมี่ขาจรได้กินกว่า
แล้ว อืม
อย่าลืมว่าขาจรอ่ะถ้าเขาไม่ไม่เด่นจริงๆไม่อยากจริงเขาไม่จอดนะ
อืม
แล้วเขาไปเขาอาจจะมาวนมากินของเราอีกทีนึงไม่ไม่สองเดือนสามเดือนก็ปีนึงนะกว่าจะมากินหนึ่งแก้วแต่ลูกค้าประจำอ่ะเขาจะกินของเราทุกวันไม่ทุกวันก็คือวันเว้นวันเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องรักษาลูกค้าประจำไว้ให้มากที่สุด
อื ม อืม อื ม
ส่วนมากลูกค้าริมทางเขาเขาจะไม่ง้ออยู่แล้ว
อ๋อ
เหมือนมะพร้าวบางร้านอ่ะที่เราไปซื้อตาม เช่นที่จะไปกสินอ่ะ
อืม
ลูกละสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบ
อืม
แก่ละแน่ๆ
เหรอลูก
ไม่เคยซื้อเจอมะพร้าวอ่อน
เอา
เขาก็ไม่ได้ง้ออยู่แล้วเพราะคุณเต็มใจที่จอดซื้อเอง
เหรอลูกเป็นอย่างนั้นเนาะ
แล้วเขาไม่ได้เน้นขาประจำเขาเน้นขาจร
ค่ะ
คือเขาขายสองลูกเขาก็ได้กำไรละ
อืม อืม
เขารับมาก็ลูกไม่ถึงสิบบาทเขาก็มาขายได้สิบห้าสิบเขาก็ได้กำไรแหละ งั้นเขาจะมีแบบทำบ้านทำอะไรกันหรอเห็นไหมล่ะ
เนาะ
ขนาดมะพร้าวมันราคาสูงสูง
เออใช่ใช่
ขายไอติมเอยอะไรเอยมะพร้าวแก่ๆที่ไปปั่นเป็นไอติม
อืม เออ
มีแต่ได้กับได้
แม่ได้ความรู้แหละตรงนี้
น้องก็อยากเปิดเป็นร้านผลไม้สดปั่นแล้วก็จะทำเป็นแบบ บุฟเฟ่
เป็นซุ้มดีๆอย่างนี้เหรอลูกเออแบบให้มั่นคงอย่างนี้ใช่ไหมลูก
อยากทำเป็นห้องเลย น้องอยากเป็นทำเป็นห้อง
อยากให้มั่นคงใช่ไหมอ๋อ
พอทำเป็นห้องเสร็จปุ๊บก็จะซื้อตู้กระจกที่มันเป็นเป็นแช่เย็น
อ๋อเป็น
แล้วก็จะปอกผลไม้ที่แบบคือพูดง่ายๆจะทำแบบสองเกรด
อืม
เกรดแบบใครก็คือกินได้ยี่สิบสามสิบ
จ้ะ
แล้วก็เกรดแบบเมลอนอย่างเงี้ยแล้วก็พวกองุ่นญี่ปุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยคือของนอกจะแยกโซนระหว่างแบบแก้วไม่เกินสามสิบกับแก้วห้าสิบขึ้น
อื ม เออเออ อืม
แก้วห้าสิบก็อาจจะเป็นแบบผลไม้สกัดเย็นอย่างเงี้ยคือเราแบบใช้ผลไม้
อื ม
คือถ้าเป็นลูกค้าน้องจริงๆจะรู้ระดับขึ้นห้างอย่างเดียวอย่างสับปะรด
เหรอลูก
ไม่ต่ำกว่าสามโลสี่โลลูกหนึ่ง
อืม อื
ต้องพรีเมียมถ้าไม่ดีจริงร้านเนี้ยไม่ได้แตะไม่ได้ขึ้นร้านนี้
ม อื มอันนี้ต้องไปเลือกด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ต้องเลือกเอง
ให้คนอื่นไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
กลัวว่าจะไม่ถูกใจกลัวจะได้ของเสียอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่ ใช่
ถ้าเราให้คนอื่นไปนี่วันนี้รู้แล้วว่าไม่มั่นใจ
ไม่ได้
อ๋อ
ถ้าคุณเป็น เอฟ ซี เราจริงๆคุณจะเห็นเลยอะในเฟซนะ
ค่ะ
ว่าเราไปซื้อของเองปิดร้านบ่ายสองไปเลยกลับมาดึกดึกดื่นดื่นๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ปาดบ่ลูก
เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะแต่คือเราขายได้ลูกค้าเราเยอะ
เออเหนื่อยสิ อืม เออ
เงินมันมีอ่ะมันเห็นเงินมันก็เลยกลายเป็นแบบเราไม่ท้อใช่
เราก็แบบสบายใจอ่าเวลาได้ของมา
ใช่
ถ้าให้คนอื่นไปซื้อมันไม่มั่นนะลูกเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่รู้จะได้ของดีของไม่ดีอะไรประมาณนั้นใช่ไหมลูก
ใช่คิดคิดแค่ว่าเราไปเลือกเองยังยังมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเสียหายยังมีอยู่แล้วถ้าคนอื่นเขาเลือกล่ะ
อืม
เราอย่างมะพร้าวเนี่ยเราเป็นคนที่เลือกมะพร้าวเป็น
อืม
เราดูแค่ลูกเนี่ยดูแค่สีดูแค่ผิวเรารู้แล้วว่าแก่ว่าอ่อน
อืม
ดูแค่นั้นน่ะคือถ้ามะพร้าวแก่เราจะเห็นใยของมันชัดเจนไงแม่
อืมแม่ก็ได้ความรู้กับหนูเลยแหละอย่างเงี้ย
อ่าแต่ถ้าในกรณีสมมติมะพร้าวอ่อนอ่อนจนเกินไป เปลือกก็จะเรียบไปหมดเลยที่เขาปอกแล้วเปลือกจะเรียบอันนั้นคืออ่อนมากไม่มีเนื้อเลยแต่ถ้ามันเนื้อมันจะพอดีอ่ะ
อันนี้คืออ่อนใช่ไหม อ๋อ ค่ะ
มันจะเป็นเส้นแบบบางๆ
อืม
ที่เราแบบสามารถมองเห็นได้แค่ไปแตะ
ค่ะ
มันเนื้อมันก็จะยุบยุบหน่อยเปลือก
อืม
คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความชำนาญในการเลือกแล้วแหละเพราะว่าหนึ่งมันมะพร้าวมันขายดีสองมันซื้อทุกวัน
ค่ะ อื
มันก็เลยคือได้จับได้ได้แตะทุกวันอ่ะ
ม ค่ะค่ะลูก
มันก็เลยกลายเป็นรู้
อืม อืมอืมเนี่ยก็จะได้ความรู้กับหนูแล้วล่ะตรงนี้แหละ เอาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือคุณลูกเมมี่เรานะคะ เรื่องผลไม้ถ้าเราฟังคุณลูกแล้วเราก็จะได้ความรู้ด้วยนะคะ คนไหนที่ขายผลไม้ปั่นอะไรเนาะฟังก็จะได้ความรู้กับคุณลูกเรานะคะ
อืม
อันนี้คุณลูกเราก็บอกเนาะแบ่งปันเนาะ ผู้ใดมาฟังก็เออแสดงรู้จักว่าตัวนั้นตัวนี้เป็นจังสันจังสีเนาะลูกเนาะก็จะมีความรู้ไปเนี่ยคือแม่ว่าเหรอคะ
ทำอะไรก็ตามล่ะค่ะแม่
ค่ะ อืม
ของกินอ่ะอย่ามักง่าย
เอาค่ะลูก
อันดับแรกคุณต้องชิมก่อน
อืมอืมอืมก่อนที่จะให้คนอื่น
ยิ่งขาย ยิ่งขายดีคุณยิ่งต้องรักษาลูกค้าและคุณต้องรักษามาตรฐานของคุณด้วยไม่ใช่ว่าฉันอยู่ที่ไหนก็ตามฉันขายดีมาก
อืม อื
ฉันไม่ง้อฉันทำไงก็ได้ขายผิดคุณคิดผิด
ม ค่ะ
คุณอย่าลืมว่าลูกค้าถ้าคำว่าไม่อร่อยอ่ะมันลูกค้ามันก็จะหมุนเวียนอยู่นั่นแหละ
ค่ะลูก
แทนที่คุณจะทำให้อร่อยแล้วให้ลูกค้ากลับมาเยอะๆ คุณกลายเป็นแบบไล่ลูกค้าทางอ้อม
อืม อืม
อ่ะคุณคิดแค่ว่ามีลูกค้าสักร้อยคนมากินสักวันละห้าคน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกมันอร่อยจากห้าก็จะเป็นสิบโดยการบอกบอกต่อแต่ถ้าไม่อร่อยห้าคนนะไม่มาแน่ๆถูกไหม
อืม
เหมือนร้านน้องอ่ะถามว่าทำไมต้องใส่ผลไม้เยอะ
อืม อืม
คือหนึ่งเราไปซื้อในราคาที่เป็นต้นทุนราคาส่ง
ค่ะ
มันก็จะได้ถูกแล้วแหละหนึ่ง
เออ
แล้วสอง มัน มันไม่ได้
ถูกก็ต้องดีด้วยนะ
เสียอะไรพื้นที่เยอะแยะขนาดนั้นคือพูดง่ายๆคือไม่ได้เสียค่าเช่าแพง
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยสามารถแบบอยู่ได้ถามว่าถ้าสมมติฉันเช่าห้องล่ะ
ค่ะ
ฉันก็อาจจะต้องขึ้นมายี่สิบห้า
ใช่
จริงๆ
ใช่
ต้องขึ้น เพราะไม่ขึ้นอยู่ไม่ได้ค่าน้ำค่าไฟค่าห้อง
อืม ค่ะ ใช่ใช่ใช่
วันหนึ่งคุณต้องเจียดไว้แหละสองร้อย
ค่ะ
ถ้าคุณจะเช่าเช่าเขาอะ
อืม
ต้องต้องขึ้น แต่ทีนี้มันขึ้นไม่ได้เพราะว่าหนึ่ง
แต่บ้านเราธรรมดานะลูกเนาะมันถือว่าถือว่าแพ่งเนาะคุณลูกเนาะแต่ถ้าที่อื่นก็เหมือนคุณลูกว่าแหล้วมันจะเป็นค่าเช่าแพงมาก
ใช ใช่ ใช่
อย่างอยู่โคราชก็แทบจะเตะไม่ได้นะลูกแพงเหมือนกันนะ
คุณคิดไว้เถอะถ้า
ค่าเช่าน่ะ
ถ้ากรณีสมมุติคุณทำอร่อยจริงๆอ่ะจะค่าเช่าเดือนละแสนคุณก็อยู่ได้
อืม ใช่ลูกใช่ใช่
ถ้าคุณคิดเป็นรายไม่ใช่โอ้ยสิ้นเดือนมาค่อยเก็บ ง่ายๆ ฉันขายได้เยอะ อย่าลืมว่าเวลาเราจ่ายเงินเขาอ่ะเวลามันเร็วนะ
มันพูดเอาพูดได้อยู่นะลูกเนาะ
ใช่ เวลาเราจะจ่ายใครก็ตามเราเป็นหนี้ใครเวลามันเร็วนะ
ค่ะ
มันไม่เหมือนเวลาเราทำงานนะ
โอ้ยมี เอฟ ซี บอก บอกฝากเตือนคุณลูกเบมี่หน่อยเจ้ว่ากลัวเขาจะขโมยกระเป๋าตังค์น้องไป
อ่า ไม่กระเป๋าตังค์หนูจะไม่ใส่นั่น
อ๋อเหรอแม่ก็เลยว่าเออ
เออ อันนั้นจะเป๋ากระเป๋าเป็นเอกสาร
ค่ะเดี๋ยวจะบอกคุณลูกให้นะคะก็เลยว่าอย่างเงี้ยเขาเป็นห่วงคุณลูกเขาว่า
แต่สำหรับลูกค้าก็ดี ไม่มีไม่เคยเจอ
ค่ะดีลูกบางคนก็ดีบางคนก็พูดดี
ยังไม่เคยเจอขโมยเลย
ค่ะ
ทั้งที่แบบเนี่ยกระเป๋านั่งหนูก็ว่างงั้นอ่ะ
เออ
เงินเป็นหมื่นสองหมื่นก็อยู่งั้น
แม่ก็ว่าอยู่ขนาดกองเงินก็กองกอง
มัน ใช่ เราไม่มีเวลามองกระเป๋านะแต่คือเราเอาใจซื้อใจลูกค้าเพราะว่า
อืม เราเอาใจด้วยใจ
ของน้องมันจะเป็นลูกค้าประจำ
ค่ะ
ไม่มีลูกค้าขาจร
อืม
น้อยมากที่จะมีลูกค้าขาจร
นอกจากว่าเขาจะมาดูหนู
นอกจากจะแบบมาทำธุระแถวเนี้ยแล้วเห็นแบบร้านเด่นเอออย่างเงี้ยก็อาจ
เออแล้วก็แวะมาหาหนูเออแค่นั้น
อาจจะแวะ
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำจริง
ค่ะเจ๊วาก็ได้มาเล่นนะคะคุยเล่นกับน้อง
ๆ ว่างวันนี้ว่างแล้ว
ก็ <laughs> น้องก็พอมีเวลาคุยแล้วของอะไรก็หมดแล้วนะคะก็เลยนั่ง
หมดแล้ว แต่ยังไม่ได้เก็บของมาก่อน
คุยกันเล่นเฉยๆนะคะเออตัวโชคลาภเหรอคะโชคลาภก็คือตัวที่คุณลูกพูดแหละเนาะลูกอะไรนะลูก
ก็ชอบ
เมื่อกี้นี้ที่ที่ฝันน่ะที่ลูกฝัน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คุณแม่วาลงลงใต้คลิปไว้ให้แล้วกัน
ค่ะเนาะ
เพราะว่าน้องจดไว้เรียบร้อยหมดแล้วแหละ
รออืม
แล้วค่อย
ไม่ตัวที่ฝันเมื่อกี้ตัวอะไรนะเมื่อกี้นี้
ฝันว่าไปฉี่
เออไปฉี่
แล้วก็ขึ้นรถ
อันนี้คือคุณลูกฝันนะคะไม่ได้ว่าเลขที่
อ่า
หวยที่น้องทำนะลูกฝันนะคะฟังให้เข้าใจก่อน <laughs> คุณลูกฝันก็เลยมาเล่าสู่แฟนคลับฟังนะคะ
มันก็จะเป็นหก ใช่ มันอาจจะเป็นหวยฮานอยวันนี้ก็ได้เออเป็นหวยลาววันนี้ก็ได้
เออจะหวยอะไรก็ได้เนาะลุงเนาะเออ อันนี้คือพูดตามความฝันของคุณลูกค่ะ
ใช่ คือมันเป็นฝันดีอ่ะพูดง่ายๆ
อืม เออ
เราก็อยากแชร์กัน
เออ
ถ้าใครแบบอยากซื้อหวยฮาฮานอยซื้ออะไรก็ว่ากันไป
อยากอยากอยากแบ่งปันนะลุงเนาะอืม
แต่ไม่ต้องโอนเงินมาให้ฉันนะ
เออ
ไม่เอา
แต่ถ้าถูกมาก็โอนมาโลดเดี๋ยวเจ๊วาจะให้เขาเองเหรอ
ถูก
<laughs> ขอให้โอนนะ
ก็มันก็จะเป็นหกสี่กับเจ็ดสี่
<laughs> นะลูก เออหกสี่เจ็ดสี่นะคะคือ
เอออันนี้คือชอบ
อันนี้คือชอบแล้วก็ฝันนะคะ
คือพูดง่ายคือหลักสี่ แต่ถ้าสมมุติคุณฝันเกี่ยวกับอะไรก็ตามแต่คุณก็ไปลองไปตีเอา
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณก็ลองไปตีเอา
แฟนคลับบางคนก็อยากให้คุณลูกตีให้ก็มีนะแต่แม่แหมไม่รับ
หมดค่ะ ของหมดเกลี้ยงเลย หมดแล้วค่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ยินเหรอคะ
ขอโทษทีนะ
<laughs> ขายดีมากเลยลูกโอ้ยตายแล้ว ขายดีจัง
ไม่เก็บไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าวีน
เออเดี๋ยวเขาก็มาจอดอ่ะเนาะ
เดี๋ยวพอสักพักสาม
อืม อันนี้เราใส่ตู้เย็นได้ไหมลูก
ใช้ได้ค่ะ
มันยังสดอยู่เนาะ
ดูได้
พวกนี้เราก็ปั่นเย็นๆไว้
พวกเนี้ยถ้ามันแห้งอ่ะเราซับให้มันแห้ง
อ๋อ
อย่าให้มันแฉะอย่าให้มันโดนน้ำ
อ๋อค่ะค่ะมันจะไม่คลายเครื่องใช่ไหมลูก
ก็จะอยู่ได้
อืม
และสีก็จะไม่เปลี่ยน
ค่ะ
อย่าให้มันโดนน้ำ
จ้าจ้า ค่ะนะคะคุณลูกเพื่อนก็จะเก็บของแล้วนะคะเอ่อมาหาลูกมิมีที่แฟนค้าบอกให้มาหาก็ได้ซ้ำนี้แหละค่ะเพื่อนฝันเนาะ แต่ว่าลูกเพื่อนยังไม่ทันได้โจทย์หายหรือมีหรือยังนะลูก
น้องมีแล้วจดไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ไหนล่ะเอามาให้คุณแม่ดูหน่อย
อันนี้ให้คุณแม่ดูนะ
เออ
อันนี้ให้แม่แม่ดูอันนี้งวดเมื่อกี้นะ
เออ
เนี่ยคิดดูเนี่ย
แม่จะสโลว์แล้ว
เนี่ยสองทีนะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หาว่าโอ๊ย ไม่มีหรอกไม่มีถูกก็แสนสองแสนต้องเหลือ
มันเยอะๆเกินน่ะลูกอืม
มีคนเล่นเลขหลายเล่นหนัก
ป๊าด อืมอืม
ปกติต้องพันคูณพัน ปกติต้องหลักพันขึ้น
พอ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 คงไม่ไหวเลยอย่างงี้
ถ้าใครเล่นเหมือนหนูอ่ะคือเราเหมือนเรามีดวงทางได้เดี๋ยววันนี้จะเอาขึ้นเฟซใช่วันนี้จะเอาขึ้นเฟซ
วันนี้เหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายเอาก็ได้ทั้งนั้น
แล้วก็จะให้ไปทัก
สีน้ำเงินตัวเนี้ย
ดังจากคนอื่น
เออเออ
ใช่เนี่ย
อืมอืม
มันก็จะเป็นเป็นเลขคล้ายๆว่าเลขเลขเผื่อหลุด หลุดจากเลขเนี้ย
อ๋อ
ก็คืออาจจะเป็นพวกนี้เป็นล็อกใช่
พวกไอ้พวกนี้ใช่ไหมลูกอันนี้สำรองไว้แหละเออ
ใช่อันนี้คือเลขความฝันหมดแล้วอันนี้คือหกคู่
ถ้าใครชอบก็ได้เนอะลุงเนาะเออ
ใช่ที่จริงคุณเล่นหกคู่เนี้ย สักตัวละสิบ สิบบาทสิบบาทโอ้พอแล้ว
อืมอืม เนาะ
บทจะถูกคุณก็ happy ไป
ค่ะ โอเคค่ะ
แต่ถ้าไม่ถูกก็คืออย่าว่ากันแค่นั้นมันเป็นทางเลือก
เนาะลูกเออเป็นทางเป็นแนวทาง
หนูถึงบอกว่าอย่าเล่นหวยเยอะถ้าเล่นเยอะมันจะเจ็บเหมือนหนูค่ะ
อืม <laughs> ให้หนูเล่นเยอะก็พอแล้ว
ถูกมาไม่คุ้มค่ะ
ให้หนูลอตเตอรี่ก็เยอะนะคะคุณลูก่ตอนนี้คุณลูกคงจะแอบไว้เยอะๆหมดแล้วใกล้ๆหวยออกแล้วก็จะเอามาโชว์คุณแม่อีกนะคะท่านผู้ชมน้องเขาเป็นชอบค่ะน้องเขาชอบแล้วก็ซื้อเยอะ
ใช งวดเมื่อกี้อ่ะมันก็ได้ สี่ หมื่นห้า
ค่ะ
สี่หมื่นห้าซื้อไปหมื่นสี่อ่ะเหลือประมาณสามหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
สามหมื่นหนึ่งแล้วงวดก่อนก็
โน่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วล่ะ
ใช่
อืม เห็นไหมคะคุณลูกก็ไม่ได้เต็มนะคะคุณลูกก็โดนหักโน่นนี่นั่นนะคะทุกคนก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะเหมือนคนลูก
มาได้นะคะ ซื้อพันห้าได้ห้าร้อยอ่ะเอาเถอะน่าเจ็บใจปะล่ะ
หนูบอกแม่ว่าอย่าซื้อเลยแม่มันได้น้อย <laughs> เขาเอามาคืนเลยเขาไม่จ่ายเลยสี่สิบหนูอย่าพูดเลยเขาเอามาคืนหมดเนี่ย
หนูต้องบอกว่าอย่าไปซื้อเลยมันได้น้อย มันดวงแต่เราก็ไม่เหมือนกัน
ก็ใช่สิมันไม่
บางคนก็หูเต็มรับเต็มที่
สรุปแล้วถ้าไม่ได้เลยนะลูกเออ
แต่มันก็แปลกเลยมันจะชอบเป็น
เออ
รับเต็มเต็มจ่ายเต็มเต็มสำหรับคนที่ใจไม่ถึง
เออ
คนที่แบบว่าอยากเล่นหวยห้าบาทสิบบาทพ่อ
นั่นแหละ เออ
เสือกเผือก แต่ว่าคนที่เล่นแบบโหเล่นเยอะๆหรือว่าได้มันติดอะไรทำไมบอลลงคุยหลังไม่นะ
แม่เราเสียดาย อืม เออ
ที่หาไว้เนี่ยนินทาคุณอะไรแบบนินทาคุณอีกแล้ว
อืม
พวกเราไม่ใช่เรา
เป็นยังไงเนี่ย
เราสิมีเสีย
คุณลูกคะคุณแม่จะกลับแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณลูกมากนะคะค่ะคุณลูกคะคุณลูกก็ให้โชคให้ลาภเห่าเด้อค่ะท่านผู้ชม นะคะคุณลูกแม่มีเห่านะคะให้แม่ว่านะคะ ตัวที่อันเพื่อนฝันเพื่อนก็ให้นะคะจะกลับแล้วรบกวนคุณลูกได้นี่ปกติคุณลูกก็ของก็จะหมดแล้วนะคะ
ปกติปกติเขาคงจะถึงบ้านแล้วค่ะป่านนี้
<laughs> เขาจะเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ๊วาก็มานั่งคุยเล่นกับคุณลูกนะคะผ่อนคลาย
เห็นว่าคนนั้นก็เออคนนั้นก็ถามคนนี้ก็ถามก็เออ
<laughs> เออ ค่ะ
ไม่บอกก็จะหาว่าใจแคบใจดำ
ค่ะคุณเจตคุณเจตว่าไงคะคุณเจต ค่ะ อ่าอ๋อของลูกเมมี่เหรอ ได้แล้วได้แล้วแกฝันนะไม่ใช่ว่าอ่าแกทำเองเด้อตัวโชคลาภแกฝันนะตัวนี้นะอย่าไปรวมกันนะ
ฝันนะคะ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวออกมาแล้วไปพูดให้น้องอย่างนั้นอย่างนี้ตายหาเลยนะเนี่ย ค่ะค่ะคุณเจตเดี๋ยวกลับเดี๋ยวนี้แหละคุณลูกค้าโอเคแม่กลับนะ อ่าสวัสดีค่ะ
โอ้ รถค่ะแม่
ค่ะท่านผู้ชมเพื่อนให้โชคให้ลาภเสร็จเรียบร้อยเจ๊ว่ากับสิกลับ ค่ะ ท่านผู้ชมคะเราได้โชคได้ลาภแล้วก็หักกับสิกลับได้ค่ะบัดนี้กะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ว่านะคะ กลับจากโคราชเมื่อวานนี้ค่ะมาฮอดบ้านกับประมาณมาฮอดสมเด็จกับประมาณ เอ่อประมาณสักห้าโมงนี่แหละค่ะ ก็มาหาน้องมิมีค่ะ น้องมิมีว่าเพิ่นฝันนะคะก็เลยมาหาเพิ่นกลับแล้วค่ะกลับแล้วค่ะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจวานะเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจน้องเอ็ดจังใดล่ะ คนไม่เอ็ดอย่างกับบ่เป็นเด้อค่ะเด้อสิหายก็หายโลสิเว้าหายก็เว้านะคะ อ่านทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามาชมช่องเจวา channel นะคะขอให้โชคดีนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะถูกลอตเตอรี่กันทุกคนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ